สวัสดีจ้า สวัสดี วัน พุธ <laughs> นึกนึกมือ โอ้ยตายแล้วคนหยัง กลับมาพ้อกับยายแมวอีกแล้วค่ะ มามื้อนี้ยายสิพาเฮ็ดหยังอีกติบ่บ่เฮ็ดมื้อนี้บ่เฮ็ดขี้คร้าน มื้อนี้สิพากินข้าว มา กินข้าวเช้านำกันค่ะ มีหยังแหน่ เดี๋ยวยายดำกล้องลงให้ดู มาฮอดก็สิพาเฮ็ดโลดเดะพากินพานั่นละเดะบ่เอาหยังเลยเดะอื้อหือ มี อ้าวข้าว แกงไตปลา แกงไตปลา แล้วก็ อุ้ย บักม่วง บักม่วงสุกจ้ะ ไอ้เขาเอิ้นพันธุ์หยังบ่ฮู้ แอปเปิลหรือเปล่าบ่ฮู้ บักม่วงแอปเปิลว่าซั่นบักม่วงหยังคือสิเป็นแอปเปิล เดี๋ยวเด้อคุณยาย มุมนี้ดำแล้วคือบ่เห็นค่อยล่ะ ต้องเห็นค่อยสิ โอเคนะ เดี๋ยวยายจะพาทำอันนี้ เดี๋ยวได้ค่ะ เอาบักม่วงไว้ก่อน รู้สึกกล้องมันจะไม่ค่อยสูงอ่ะ น้ำแดงโซดา คั่วยากอาจจะแคบๆเนี่ย หมุนๆไปก็สิบ่พ้นแล้วนี่ น้ำแดงโซดาจ้า เอ้ย โซดา อากาศร้อนเนาะ กินเย็นๆตัว สดชื่นมีแห้ง มีแห้งคิง เช้านี้ได้หยังกิน พากันได้หยังกินจ้า ขออนุญาตคน จะพอแก้วไหมเนาะ ปึ๊บ น้ำแข็งจ้ากระติบข้าวก็มีประโยชน์ด้วยแหละเนาะ น้ำแข็ง ใส่แก้ว มือโลด บ่เป็นหยังดอกเรากินผู้เดียว เราล้างมือแล้วก่อนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ เฮียบ่น้อยาคู่เดี๋ยวเด้อ จานมาห้องเนาะจ้ะเนาะ จานมาห้องเห็นแก้วอยู่เนาะ ยายกลัวมันเหี่ย ว้าวน่ากินจังเลยอ่ะ น้ำแดงโซดา ไปซิมึงดู บ่เห็นหัวยาย อืม อืม โอเคใช้ได้ มาจ้ะกินข้าวน้ำกัน แกงไตปลาอาจจะเห็นหัวยายบ่เบิดเพราะว่ากล่องระยะมันบ่ได้ ของควมแคบเนาะกินเลยจ้ะ กินเลย แกงไตปลา กินข้าวเจ้ามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้กินข้าวเจ้า อืม เข้มข้นมาก อันนี้บักม่วง <laughs> บักม่วง ม่วงสุก น้ำอยู่ข้างหลังมองบ่มีหมอง ข้างหน้าก็ หน้าบ้านค่ะ ถ้าบ่เงียบยายก็บ่อยากถ่ายเนาะ ย่านเสียงมันเข้าเข้าอัน วิดีโอ อืม พากันได้อิหยังกินค่ะ เอาพัดลมมาเปิดน้ำเดียวหอน <laughs> น้ำแดงโซดา ชื่นใจ ใครแน่วะติภาษาอีสาน บ่แม่นนักเลงเด้ <laughs> แต่ว่าใครแน่เนี่ยเป็นแปลว่า ค่อยยังชั่วเนาะ กัดร้อน ทานเฮ็ด อืม ที่ทานเฮ็ดเสือเอา นี่ อยู่ใกล้เรานี่ เราร้อน เผ็ดด้วยอ่ะ ปลาเผ็ดมาก เผ็ดจัดประหลัดบอก หายซะนอหายซะนอ เขาใส่ปลาทูนะ ปลาทู หลังบ้านเนี่ยโล่งจ้ะเพราะว่าวิวมันดี โล่งมันบ่มีอ่า บ่ผิด <laughs> เพราะว่าวิวมันดีว่าซั่นนะ โล่งเพราะว่ามันเป็นยังบ่มีตึกสร้างขึ้นมาแต่ว่า เขาเจ้าก็มาถมที่เรื่อยๆก็ มื้อหนึ่งก็อาจจะสร้างตึกก็ได้เนาะ สร้างตึกกะบัง <laughs> บังลมคุณยาย วันนี้คุณยายก็ลมพัดเย็นอยู่นะ หลังบ้านยังมีลมเข้าอยู่นะ มันก็บ่ได้ร้อนไปซะทีเดียวดอก มันก็มีความเย็นอยู่แน่ล่ะ แต่ย่าร้อนหม้องอื่นก็ต้องร้อนคือกันนั่นแหละเนาะ หืม เสียง ในคลิปยายเสียงยายอาจจะเบา อัน ยาย ยังซื้อไมค์บ่ได้เลยเพราะว่าของมันขาดตลาดสินค้ามันขาดตลาด ตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคนน่ะเฮ็ดคลิปหลายเขาเจ้าก็ซื้อเนาะ ซื้อไมค์มาใส่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยดังก็ได้ตอนนี้ยังไม่ดัง เนาะ เบิ่งเบิ่งที่ยายเฮ็ดเอาเองเองแล้วกันเนาะอาจจะบ่ดัง เบิ่งเอาว่ายายเฮ็ดอิหยัง บ่ได้ไปห้าง ถ้าไปห้างเดี๋ยวสิลองถามเบิ่งอยู่ว่ามีบ่นำร้านโทรศัพท์ ร้านเครื่องเสียงเนาะ อืมยายขอประทานอภัย เผ็ดนะแต่ไม่ได้ซื้อดัง <laughs> กินน้ำอีกก่อน น้ำนี่เบิดก้อนเข่าแล้ว มันเผ็ด นี่ เอ้า คาอยู่ตรงนู้นเหรอลูกโอ้ย เดี๋ยวสิพากินบักม่วง บักม่วงชุก เขาสิเบิดแล้ว ไตปลาถ้าเหลือก็เดี๋ยว เอาไว้กินกับขนมจีนเนาะ ลิ้นสิพันกัน ช่วงนี้กะ ประเทศไทยเฮากะ โควิดระบาดเนาะไปใส่กะใส่แมสได้เด้อจ้ะ ใส่ผ้าปิดจมูก ป้องกันเจ้าของ แต่ว่ายาย ใส่ผ้าปิดจมูก ไปซื้อของบางร้านเนี่ยบ่อยากขายเด้คิดว่าเฮาเป็น โอ้ยเฮาใส่เฮาป้องกันบ่ เฮาป้องกันเจ้าของบ่ เฮาก็บ่ฮู้ว่าคุณเป็นหรือเปล่า และเพื่อเฮาเป็นเฮาก็สิได้บ่ต้องเอาไปติดคนไงบ่ดีบ่ เนาะ บางร้านเนี่ยบ่อยากขายของให้ด้วยซ้ำเห็นเขาใส่แมสไป มันเป็นจั่งซั้นอีหลีเดะบ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตา แล้วบางทีถ้าคนรู้จักกันจั่งซี้ ขายของเนาะยายก็จะบอกว่า เวลาพวกเธอจับเงินน่ะพวกเธอก็ ก่อนสิกินอิหยังหรือว่าจะไปเช็ดหน้าเช็ดสีหน้าสีตาก็ ล้างมือก่อน เจลล้างมือซื้อมาไว้ก็ดีเนาะเจลแอลที่เป็นแอลกอฮอล์นะจ๊ะ บางบางร้านขายยาบางร้านก็มีขายอยู่ในมาบตาพุดเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องดูแลเจ้าของเนาะต่างคนต่างดูแลเจ้าของ ยายยังบ่ให้ญาติมาพบเลย เพราะว่าที่บ่ให้ญาติมาหาเนี่ยเพราะว่า เราบ่แน่ใจว่าเราเป็นหรือเปล่าเพราะเราเฮ็ดงานเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงเจอคนหลาย คนไปคนเข้าคนออก เจอคนหลายเราบ่แน่ใจและอีกอย่าง แบบมันอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ เราก็บ่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่าถ้าเราเป็นเราก็สิได้บ่ต้องเอาไปติดญาติพี่น้องเราไง ที่เราบ่อยากให้ญาติมาหาเนี่ย บ่แม่นว่าอิหยังเดะ ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นหรือฉัน มีโอกาสที่จะเป็นหรือเปล่าแล้วฉันเอาไปติดเธอมันก็ไม่ดีอ่ะ นะมันก็บ่ดีอ่ะมันก็ เพื่อเธอเอาไปติดญาติพี่น้องปู่ย่าตายายมันก็จะจะแย่กันทั้งครอบครัวเนาะ มันก็บ่ค่อยดีก็เลยแบบ ยังบ่อยากให้ญาติมาพ้อ <laughs> บอกว่าอย่าเพิ่งพ้อกันเถอะ ให้มันซาๆก่อนจั่งค่อยว่ากัน เพราะยายเองน่ะเฮ็ดงานเสี่ยงคือกันเจอคนหลาย เหรออืม เดี๋ยวไว้กินขนมจีนนะ เออ แยกไว้ก่อนนะคะ โอ้ ขออนุญาต เอาจานวางก่อน ขออนุญาตสักครู่ค่ะ ฟองฟอดฟองฟอด มาบัดที่นี่ยายสิพากินบักม่วง แซ่บๆยายมาน่าจะเอาจานใหญ่กว่านี้เนาะ เพราะว่า รอสักครู่ค่ะ มะม่วงรอสักครู่ค่ะ ปึ๊บ นี่มันต้องจานนี้ เดี๋ยวคุณยายปอกก่อน หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่มาก ไผหูว่าบักม่วงหยังบอกนี่เด้อ ยายบ่ฮู้จักชื่อมัน แล้วก็ต้อง เดี๋ยวเราปอกใส่จานโน้นก่อน จะไปเห็นหัวยายได้ตอนนี้ ยายปอกบักม่วงก่อน บักม่วงแอปเปิ้ลบ่ รสชาติเขาคือบักม่วงแก้วนะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย <laughs> หน่วยใหญ่หลาย มือยายจับบ่หุ่ม ลื่นถลายออกจากรันเวย์เหรอลูก ใจเย็นนะครับ หรือ มีด มีดน้อยยายไปไหน เออ จังสีสิไข่กว่าเนาะ ยายว่าเนาะ เป็นตลอดกว่านี้นี่ บ่หันบ่เป็นตลอดโพด มันหน่วยใหญ่ กินจะเครื่องหนึ่ง ยานกินบ่เบิด อ่ะ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ไปท่าใดล่ะพี่น้อง <laughs> ไปบ่ถึง หน่วยใหญ่โพด เอาสิละเนาะ โอ้ย ใช่ละ ฮึบ นี่ เราต้องทำให้มันเป็นชิ้นน่ะ แต่สิบ่มีความโอเค น่ากิน น่ากินจริงๆนะ เดี๋ยวยายขอ ไอ้นี่ปั๊บ ยายเผ็ดอะ มา เมื่อกี้ยายเผ็ด เผ็ดมาก บักม่วงสุก ม่วงสุก กิน อืม หวาน อืม ใช้ได้ อืม แบบ อืม อืม ฟึบ หน่วยใหญ่ ซื้อมาสองหน่วย สามสิบห้าบาท บ่แพงดอก ว้าว แกะจะไม่ได้ ตัดไม่ขาด <coughs> สุกกำลังพอดีเนาะ บ่บ่เละเทะ อืม ครับ พอแล้ว อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้กินมื้อหลังเนาะ อืม สิไปเลยเด้อค่ะ โดนแล้วเนาะ เอาคุณยายเช็ดมือจะเข้า ปึ๊บ โดนแล้ว น้ำแดงโซดา <laughs> มีแห้ง มีแห้งคิง <laughs> อืม ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้า มื้อหน้า <laughs> อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน รักษาสุขภาพทุกคนเด้อจ้าเด้อ ดูแลเจ้าของไปตอนนี้ ขอให้ปลอดภัยจากโรคร้าย จากเชื้อไวรัสทุกๆคนนะคะ ไม่อยากให้ใครเป็น ไม่อยากให้ใครเป็น เพราะว่าจะได้ไม่ต้องติดเรา <laughs> จะได้ไม่ เราจะได้ไม่ต้องติด โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ